สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ วันนี้พามาชม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองนะคะตัวนี้ เป็นตัวที่ขายดีอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ชุดนี้เป็นชุดอ่า ชำเง่านะคะ แตกกิ่งใบออกมาสวยมากเลยค่ะชุดนี้ ชุดนี้ทางสวนชำถุงแล้วก็ พักไว้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เป็นต้นมะม่วงที่ทางสวนปลูกไว้ เนื่องจากปีที่แล้ว ชำถุงเสร็จแล้วก็ พักไว้อยู่ที่ โรงชำนะคะ ปีนี้ก็เลยลองเปลี่ยน เปลี่ยน ที่เก็บดูบ้าง ก็ปรากฏว่า ผลที่ได้ถือว่าดีพอสมควรค่ะ แต่กิ่งใบสวยมากค่ะ ขุดในช่วงเวลาที่ เหมาะสมนะคะตัวนี้ทางสวนขุดไปอายุประมาณ เดือน กว่าๆค่ะ ตัวนี้ค่อนข้าง ที่จะสมบูรณ์แล้วนะคะ รากทะลุถุงแล้ว ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาเยอะมากค่ะปีที่แล้วก็ ไม่พอที่ จะแบ่งปันนะคะ ทางสวนทำ แจลมนะคะกันลม รอบต้นมะม่วงเลยค่ะแล้วก็ให้เขาพักร่มต้นมะม่วงนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางสวนเข้ามาไว้ได้เลยค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ